สบายดีพี่น้อง มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วนะ ฮอดสถานที่เป็นที่เรียบร้อย จารย์อึ่งก็มาฮอดนำกันแล้วพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ให้ลูกให้เต้าไปซื้อขนมอยู่ สวัสดีครับพี่น้องครับนะ มาฮอดแล้ว อันนี้คือเมือง
เล่างาม
เมืองเล่างาม แขวงสาละวัน มื้อนี้วงดนตรีทีมงานหนุ่มกิเป่ม หนุ่มกิเป่มเพิ่นมาทำการแสดงอยู่นี่ มื้อนี้เพิ่นมาประมาณว่ามาลงเองเนาะ
แม่น
บ่ได้มีเจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อ
ร้านเบียร์
เออ เป็นร้านเบียร์นะ มื้อนี้นะครับ เบิ่งสถานที่เป็นของโรงเรียนเนาะ
แม่น
สถานที่โรงเรียน ทางพุ้นก็สิมีร้านค้าร้านขายนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลังเวทีก่อน จารย์อึ่งเฮา
ไปบ่
พาพี่น้องเบิ่งหลังเวทีก่อน อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังเวทีนำเพิ่นเฮาบัดนี้ สนามหญ้าโรงเรียนพี่น้อง แต่ว่ากะเพิ่นบ่ค่อยได้ตัดหญ้า
โรงเรียนปิดเทอม
โรงเรียนปิดเทอมนะครับ นั่นโรงเรียนอาคารเรียนนะครับ ทางนี้กะสิเป็นรถของทีมงานนะครับ นั่นป้ายใหญ่ๆ นี่ หนุ่มกิเป่มนะ ทีมงานเฮากะกำลังลงตู้เครื่องเสียงเวทีลงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศงานมื้อแลงนะครับ ทางนี้เพิ่นกะส่วนมากกะนิยมมาลงเป็นงาน บ่แม่นงานเจ้าภาพ งานจัดกันเอง
งานตลาดนัด
งานตลาดนัด นี่ครับ เวทีจักเมตรจารย์อึ่งซ้ำนี่
12
12 เมตรเนาะ ทางนี้ทีมงานเพิ่นกำลังขึ้นตู้ลำโพงอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ข้างละจักดอกเขานะ ลำโพงเฮาข้างละจักดอก ข้างละเจ็ดเนาะ กลางแหลมเนาะ เบสรวมแล้วบ่นี่
บ่ มีแต่
เบสข้างละหก
16 16
โอ้ เบสข้างละ 16 บาท เสียวหูไว้ใส่บาทเนี่ย หูก็สิบ่เพิ่งซะติบาทเนี่ย เบสข้างละ 16 ดอก โอ้ อัน 11 อัน 16 ตู้ ตู้ 21 นิ้วเนาะ ตู้ 21 นิ้วพี่น้อง แต่ว่ากลางแหลมนี่ข้างละเจ็ดเพิ่นว่า แม่นบ่ว่าหั่น
แม่นๆ
โอ้ ข้างละเจ็ดพี่น้อง นี่กำลังห้อย ตู้กำลังห้อย กำลังแขวนอยู่ อันนี้คือชุดเครื่องเสียงที่เพิ่นใช้กันนะครับ ของวงหนุ่มกิเป่มนะครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งนำกันคลิปนี้เฮา เครื่องปั่นไฟมาครบนะครับ ตู้ลำโพงเบสข้างละ 16 ดอกแล้ววะ ข้างละ 16 ตู้ 16 ใบ แล้วก็กลางแหลมข้างละเจ็ดนะครับพี่น้อง กำลังสิห้อยอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้ย ขี้ฟ้าฝนเด้อ อย่ามาทางพี้เด้อ ไปทางอื่นพุ้นเด้อ นี่ครับ บรรยากาศอยู่ตีนภูเลยพี่น้อง บ้านเขาเจ้านะ ลมก็เย็นวีวี อันนี้สิเป็นทาง คันแม่นเว้ากันแบบไทบ้านก็คือทางนี้สิเป็นทางลาวใต้นะพี่น้องนะ ทางพี่น้องทาง สปป.ลาวเฮาก็คือว่าโซนนี้สิเป็นโซนทางใต้นะครับ โซนนี้สิเป็นปากซองแดนหนาว เขาเจ้าว่าใกล้ๆ แถวนี้ละ คือประมาณว่าเป็นดินแดนแห่งภูเขาไฟนะครับพี่น้อง ดินแดนแห่งภูเขาไฟเก่านะครับ ฮะ นี่ไฟสุด ไฟบีม ไฟหยังเพิ่นเอามาใหม่ จารย์อึ่งเพิ่นสิมาติดตั้งนำกันมื้อนี้นะครับ เพิ่นก็เลยอ้ายชายเพิ่นเอิ้นมา แน่ เจ้าของวงเห็นแล้วบาดนี้ สบายดีอ้าย สบายดี โอ้ย เป็นจังได๋เดี๋ยวนี้ ฝนตกก็บ่ยากเนาะ
เออ ช่วงนี้หั่น ลองฝนก็จะหน่อย ลองท่าฝนจะหน่อย
โอ้ เจ้าคือใจกล้าแท้ <laughs> เล่นคอนเสิร์ตใส่ฝนเลยเจ้านี่ แน่นอนเลย โอ้ โทษ โทษ นี่เจ้าของวงครับพี่น้อง ช่องหลอยชาแนล
โอ้
หลอยชาแนล ทีมงานของหนุ่มแสงเดือนกับหนุ่มกิเป่มนี่เป็นทีมงาน เป็นทีมงานเดียวกันก็ว่าได้ พันธมิตรกัน
ทีมงานจอบหลอย ทีมงาน
ทีมงานจอบหลอย
จารย์อึ่ง
ครับ ทีมงานจารย์อึ่งจารย์หลอยนะครับ นี่ครับ เพิ่นขึ้นเรียบร้อย ตัวนี้เจ็ดหน่วยเนาะ ตู้เจ็ดหน่วยเจ็ดใบนะครับ เจ้าของวงนะครับ เสี่ยจิเป่ม ทีมงานนักดนตรีเฮาอยู่ทางไหน นักร้องเฮา นักดนตรีเฮา พุ้นบ่ พักอยู่พุ้นบ่ โอ้ พักอยู่ทางหลัง เดี๋ยวจั่งสิย่างไปหาเพิ่น แต่ว่าพี่น้องเบิ่งเวทีเครื่องเสียงก่อน ใส่โกโปรเอาซุมื้อนี่ โทรศัพท์ข่อยมันเสียงมันขาดๆ หายๆ ก็เลยเอาโกโปรเลย ให้พี่น้องได้เบิ่งภาพที่คมชัด แล้วก็เสียงที่เข้าเต็มๆ แน่ ยังใส่ลอกดึงเอาอยู่พี่น้องนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็หัวแต่มาลงเวทีตอนมื้อเช้า ทันอยู่ตั๊วนี่เนาะ มันก็บ่ทันได้ค่ำเนาะ หัวแต่บ่ายกว่าเนาะ ทันอยู่ ทันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลัง โอ้ กลางแหลมบ่แม่นอเมเจอร์เลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย <laughs> ตู้เบสนี่ล่ะโพดหลาย ตู้เบสนี่ข้างละ 16 พุ้นเพิ่นว่า เอ้ย เสียวหูไว้ใส่เนาะ มื้อแลงนี่เนาะ เวทีก็สองชั้นนะครับพี่น้อง ชั้นนี้ของทีมงานนักดนตรี ชั้นนี้ก็ของทีมงานนักแสดงนะครับ 10 ล้อคันหนึ่งเพิ่นแก่มา เทิงตู้เทิงโครงเวที ใส่รถคันเดียวบ่เสี่ย
แม่นๆ
ใส่รถคันเดียวเนาะ เทิงโครง เทิงโครงเทิงลำโพงเนาะ
แม่น
โอ้ คันเดียวเลย ใส่หลายคันเปลืองงบประมาณน้ำมันเนาะ
ช่วงนี้น้ำมันจะแพง
โดย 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 ช่วงนี้น้ำมันจะแพงแน่ แต่ว่าก็สู้กันไปละเฮา เพราะว่าโควิด 2-3 ปีบ่ได้ออกงานเลยเนาะ
แม่นๆ
มาปีนี้ก็เลยว่า เอ้า จังใดกะพอได้ 5 ได้ 10 พอได้อันค่ากับข้าวกับน้ำทีมงาน แล้วไฮ่แล้วนาเฮาก็ย่องกันนะครับ ทีมงานหนุ่มแสงเดือนกะจักหน่อยพุ้นละ ให้ซ้อมกันคักๆ ก่อน บ่ทันได้ซ้อมนักเสพนักดนตรีอยู่เด้เดี๋ยวนี้ บ่ทันได้อัน หัวแต่ซ้อมว่าหั่น 3-4 มื้อกะว่าฝนตกแฮงกะเลยเมือดำนา
เออ ดำนาก่อน
เออ กะนัดกันนี่ล่ะ ประมาณอีก 2-3 มื้อนี่ล่ะว่าสิเข้าแคมป์ได้บาดนี่ บ่ให้เมือได้บาดนี่ ดำนาแล้วล่ะก็คือมาเลยบาดนี่นะ
ซ้อมเนาะ
โดย โดย เออ บอกว่าจะฟ้าวมา พัดฮ้องลัดแล้วบาดนี่ฝนข่อย ไป เดี๋ยวไปทักทายอันทีมงานอาจารย์นักดนตรีก็เด้ออาจารย์เด้อ มาเลาะทั้งพี่ รถจันนึงก็มาจอดไว้หลังไปละพี่น้อง แต่ว่าย่านอย่างเดียวคือย่านฝนตก มันนะฟ้าขี้เมฆเขียวๆนี่พี่น้องแต่ว่าก็ เขตนี่มันเป็นเขตภูเขาอยู่ โอ้ยมองพักมองเศร้าทีมงานเขาคือดีแท้ ปุ่นน่ะอ้าโธ่ มาหอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ๋ยบาดนี่ สบายดี ผู้ใดนักน้องผู้ใดอันหางเครื่องผู้ใดแดนเซอร์ผู้ใดนักดนตรีเนาะนี่เนาะก็มีแต่ผู้จบๆงามๆแท้ มองพักมองเศร้าดีเนาะ บ่ต้องเปิดห้องบ่ต้องเปิดโรงแรมยากเลยมีห้องให้อยู่เลยโรงเรียนไว้แนวนี่แหละ อันนี้นักห้องบ่ได้บ่
บ่เพิ่นได้นะ
โอ้อันนี้เป็นจังไหน
แม่ครัว
โอ้เป็นแม่โอ้ยแม่โคจังไหนว่าคือผู้จบผู้งามเลย เอาหาให้หนุ่มแสงเดือนจักคนไหนเป็นหยังวงอันหนุ่มแสงเดือนว่าท่านมีแม่ครัวได้แนวนี่ อยากได้อยู่แนวนี่
พอได้แม่ครัวเพิ่นก็งามเนาะ
อ้าวสบายดีอาจารย์นักดนตรีเนาะเฮาเนาะสบายดีอาจารย์สบายดีสุขุสุคนเด้อโอ้ย
สวัสดีสวัสดี
เป็นจังไหนมาฮอดแต่จังโมง
โอ้แต่เที่ยง
แต่เที่ยงกินข้าวกินน้ำแล้วล่ะตัวเนาะ
ได้
ถ่ายยองมื้อแลงเนาะเฮาเนาะนักดนตรีเฮาจักคนทั้งเบิด
ห้าหกคนนะห้าคน
5-6 คนเนาะประมาณเนาะอ๋อ
แม่นไหม
เอามื้อแลงจวดจาดกันเนาะภาวนาอย่าให้ฝนตกเนาะอาจารย์เนาะคันฝนตกบ่ได้
อ่า แม่นไหม เออ
ลุบเลยฝนตก <laughs> อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็มาพักผ่อน หย่อนใจกันอยู่นี่นะพี่น้องถ้าลุยงานมื้อแลงสบายดีนี่บ่นักฮ้องเพิ่นว่า
จ้าสบายดี
โอ้ยนักฮ้องอยากได้นักฮ้องไปอันประจำวงหนุ่มแสงเดือนเด้หาให้จักคนได้เป็นหยัง นักร้องสาวเฮาคือหายากแต่เจ้าพุ่น
แม่สบ
บ่มีเด้บ่ค่อยมี พักผ่อนตามอัธยาศัย
โดยโดย
นอนเล่นแต่สบายสบายรถบ่ต้องหยังมากมายแต่สบายสบายกันเลย ผู้ใดมากินบักมี่อยู่เนี่ย
บ่มีบ่มี
โอ้หมักทุเรียน
ทุเรียน
<laughs> นี่บรรยากาศหลังเวทีพี่น้องเอ้ยมื้อแลงนะครับมาพ้อกัน โอ้ยบางแน่ขี้เมฆลงก้อนผู้ก้อนนั่นพี่น้องโอ้โถ
ลงผู้แล้วลงผู้แล้ว
ลงผู้แล้ว โอ้โถ
บ่ได้ขึ้นผู้ขึ้นผู้
มาคืนผู้
เพิ่นมา สถานที่เวทีเพิ่นมาลงอยู่เดินของสนามฟุตบอลโรงเรียน นะพี่น้องครับแต่ว่าก็ บ่ได้ตัดหญ้าเนาะมันก็เลยเป็นซิวหกนะจักหน่อยเทิงยามฝนพร้อมแล้วว่าได้อะไรมาสองคนน่ะ ได้หยังมาเล็กน้อยน่ะ
ได้ส่งกับ
โอ้ยส่งจะได้มาซื้อไก่เลยอยู่บ้านบ่มีบ่ <laughs> โอ้นี่เป็นห้องเรียนเพิ่นเป็นห้องโรงเรียนนะพี่น้องเด้อทางในนี่ คือมีแต่ขี่แบ่แต่เต็มที่ผู้ใดแบ่มาเลี้ยงอยู่นี่เนาะ <laughs> เป็นอาคารเรียนเพิ่นบัดใดน่ะ เอาพอได้พักผ่อนกัน
เบอร์ M คุณแม่แม่ป้าใส่นะตอนนั้นยังใส่เบอร์ S อยู่
ข่อยสะอ่อนแต่แม่ครัวนี่แหละข่อย
เงียบบ่ลูก
แม่ครัวจังไดมาคือผู้จบผู้งามแต่สะดอก หาอีกจักคนในปัง อยากได้ไปประจำวงดนตรีหนุ่มเสียงเดือน หาจักคนแหน่เด้อ เอาบ่จารย์อึ่ง
เอาเลยเนาะ
เฮาบ่มีแม่ครัวได้ปีนี้
แม่น
ทีแรกคันบ่มีแม่ครัว จารย์หลอยว่าสิเป็นแม่ครัวเองปีนี้
โอ้ เจ้าสิเป็นแม่ครัวเอง
แม่น ข้อยสิเฮ็ดแนวกินเองนะ แม่ครัวสะออนแม่ครัว หาจักคนแหน่เด้อ อย่าลืมเด้อ ฝากแหน่เด้อ โดย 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 อันทางในแม่นหยังเนาะ ทางในนั่นเนาะ โอ้ แบตสิเบิดแล้วพี่น้อง เอาอีกจักหน่อย ทางในยังเล่นไฮโลบ่ สบายดี
สบายดี
โอ้ย มาหลีอยู่พี่ตัวเพิ่นน่ะ มาฮอดแต่โดนละบ่
ฮอดมื้อบ่ายนี่
อันนี้ทีมงานหยังเฮา
แดนเซอร์
อ๋อ ทีมงานแดนเซอร์ โดย มีสี่นางบ่
โดย
โอ้ย หาให้แหน่ อยากได้อีกจักสี่ ให้ไปประจำวงหนุ่มเสียงเดือน หาให้แหน่ มีบ่ มีหมู่มีพวกบ่
บ่
มีแต่ซ้ำนี่
โดย
โอ้ย บ่ได้แล้วซั่นนะ สิได้หารับสมัครไสน้อ ทีมงานแดนเซอร์ก็มีแต่คนงามๆ ประจำวงหนุ่มกิเปมเนาะ เป็นได บ่ได้ออกงานหลายปี ได้ไปไสบ่ หรือเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนอยู่ซาน
เฮ็ดเวียกอยู่เฮือน
อ๋อ
เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนดำนา
เนาะ โดย บาดนี้มีงานแล้วก็คือเฮาสิได้ไปแล้วแม่นเนาะ
โดย
สาธุ อย่าให้มีมาอีกเด้อโควิดนี่ ให้มันเบิดไปซะโควิดนี่เนาะ พอได้เฮ็ดงานเฮ็ดการกันเต็มที่ เอา พักผ่อนตามอัธยาศัย คลิปนี้พามาเบิ่งทีมงานของวงดนตรีหนุ่มกิเปมนะครับพี่น้องนะ นักดนตรีนักร้องทีมงานแดนเซอร์น้องๆ น่ารักทุกคนเลย พักผ่อนลูกพักผ่อน โอเคพี่น้องครับ คลิปนี้คือสิเอาซ้ำนี่ละ แบตเบิดแล้ว แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับ จารย์หลอยมาฮอดแล้ว แขวงสาละวันนะครับพี่น้อง ลงมาแขวงสาละวัน มื้ออื่นน่าจะได้ไปเล่นปากซองเมืองหนาว จารย์อึ่งว่าสิพาลูกพาเมียเพิ่นไปเลาะอยู่ ธรรมดาแล้วคนมีลูกมีเมียนะครับพี่น้อง <laughs> ได้ยินบ่ <laughs> ข้อยคือย้ำแต่ว่า <laughs> คนมีลูกมีเมียเนาะ เออ เอา ธรรมดาละ พาลูกพาเมียสิไปเล่นปากซองเมืองหนาวเป็นจังไดพี่น้อง เดี๋ยวติดตามคลิปมื้ออื่นก็แล้วกันนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวจะไหนช่วง <coughs> เช็คดนตรีเช็คเครื่องเสียง เดี๋ยวจะไหนอาจสิลงคลิปหรือว่าสิไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ่งก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ สบายดีอยู่ดีมีแฮงยามมื้อแลงคือเก่าครับ ร่ำรวยเงินทองนะพี่น้องเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย